เปิดแสงให้ดูเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นไงกันครับ ใสไหมครับ มีคราบมันไหม นะครับผม สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผม ก็วันนี้ผมก็มีของมา แกะรีวิวกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมพอดีผมก็มีปัญหานะครับคือเวลาผมทำความสะอาดแว่นนะครับปกติผมจะใช้น้ำยานะครับฉีดฉีดฉีดเช็ดนะครับ ผมก็เลยได้ไปค้นหานะครับว่าจะมีอะไรที่มันสะดวกกว่านี้นะครับที่ไม่ต้อง พกสเปรย์ฉีดนะครับผมก็ไปเจอแบบกระดาษแอลกอฮอล์นะครับที่ว่าเขาเช็ดหน้าจอโทรศัพท์เวลาเขาติดฟิล์มนะครับแต่นี่มันสามารถเช็ดได้ทั้งเลนส์แว่นตานะครับแล้วก็ ตัวหน้าจอโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะ ดูกันเลยนะครับผม นี่นะตัวกล่องก็จะมีรอยยับนะฮะเกิดจากการ ขนส่งนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ เพจนะครับผม นี่นะครับบรรจุ100 PCS นะครับก็คือ100ชิ้นนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็จะ แกะออกมาดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับภายในตัวข้างในก็จะเป็นแบบ เป็นซองแบบนี้เลยนะครับ มี100ซองนะครับผมก็ จะแบบมาเป็นแบบคู่นะครับผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม แอลกอฮอล์ 70% นะครับไอโซโปร ผมก็อ่านไม่ค่อยจะ ถูกเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ Direction Cleaning Required the area discard after single use นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ลองดูสักหนึ่งแผ่นนะครับผมว่ามันจะ ทำความสะอาดเช็ดไปแล้วมันจะสะอาด หรือเปล่านะครับผม เหมาะกับ การที่เราจะเอามาใช้ครั้งในครั้งต่อไปหรือเปล่านะครับผม ภายในตัว ก็จะเป็นแบบนี้ แกะออกมาเลย มันน่าจะเป็นกระดาษนะครับไม่กระดาษก็เป็นผ้านะ แต่ว่ามันก็คล้ายๆผ้า นะครับ มันก็คล้ายๆผ้านะ นี่นะครับผม ก็จะเอาแว่นมาเช็ดให้ดูเลยนะครับว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับผม นี่เป็นแว่นสายตาที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันนะครับ นี่นะ นี่เราก็เช็ดไปเลยตามมา ผมก็เช็ดไปเลยนะครับผม นี่นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของ การทำความสะอาดนะครับคราบเหงื่อนะครับที่ติดบริเวณตัวเลนส์นะครับผม ที่มันจะทำให้ตัวเลนส์มัน เกิดการมันนะครับผม พอมันเกิดความมันเนี่ยมันก็จะ ทำให้ตัวเลนส์ทำความสะอาดยากนะครับผมถ้าไม่ใช่น้ำยาเช็ดเลนส์เช็ดแว่นนะครับก็จะทำความสะอาดออกยากนะครับผมน้ำเปล่าก็ไม่สามารถ เช็ดให้มัน ใสได้นะครับผมมันก็จะเกิดคราบมันนะครับผม แล้วก็ เอาตัว น้ำยา แผ่นแอลกอฮอล์เช็ดไปนะครับผม นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผม เช็ดไปเลย ก็เวลาเช็ดนะครับเช็ดเลนส์พวกเลนส์แว่นเนี่ย เขาให้เช็ดไปด้านเดียวนะครับผม เขาจะไม่เช็ดถูไปถูมานะครับเพราะว่ามันจะ ทำให้ตัวเลนส์เป็นรอยนะครับผม นี่นะเราก็จะเช็ดไปด้านเดียวเลยนะครับผม นี่นะ พอหลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับผม เช็ดทั่วแล้วใช่ไหม นะครับก็นี่นะ เช็ดทั่วเช็ดโค้งเช็ดขาเช็ดอะไรนะครับ ที่มันเป็นคราบมันนะครับจากเหงื่อของเรานะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะผมให้ เราเอาผ้านะครับ ผ้าเนี่ยที่มันเป็นผ้าเช็ดเลนส์แว่น อาจจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ก็ได้นะครับหรือว่าผ้า อะไรต่างๆครับอันนี้มันเนื้อมันแบบ ละเอียดนะครับผม มันก็จะเช็ดตัวเลนส์สะอาดนิดนึงนะครับผม นี่นะครับเราจะเช็ดให้ดูเลยนะครับผม เช็ดออกแล้วมันจะเป็นยังไงนะ นี่นะครับหลังจากเช็ด ไม่รู้ว่า เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่า มันอาจจะดูยากนะเพราะว่ามันใสนะครับ ถ้าผมดูจาก สายตาแล้วเนี่ย ก็สะอาดในระดับหนึ่งนะผม แต่ถ้าเช็ดดีๆ ก็สามารถสะอาด ได้ทั้งตัวเลนส์นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เชื่อนะครับว่ามันจะใสไหมเดี๋ยวเปิดแสงให้ดูเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นไงกันครับ ใสไหมครับ มีคราบมันไหม นะครับผม ก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม นี่ ก็ถือว่าใสเลยนะครับผม ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นน้ำยาแอลกอฮอล์นะครับผม ก็ มันสามารถ เช็ดพวกหน้าจอมือถือได้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ ก็เหมือนกับ ผ้า ชุบแอลกอฮอล์ที่เขาแถมมาให้กับพวก ฟิล์มโทรศัพท์นะครับ นี่นะฮะ เราก็เช็ดไปนะครับ สามารถทำความสะอาดหน้าจอกันรอยที่มันเป็นรอยนิ้วมือรอยคราบมันจากเหงื่อจากนิ้วนะครับ ก็เช็ดออกได้นะครับ ทำความสะอาดได้นะครับผมนี่นะ มันก็จะเป็นคราบนี้เราก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับผมไม่ต้องเอาผ้าเช็ดมือถือต่างหากนะครับเอาผ้าเช็ดเลนส์ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวมันจะ มีฝุ่นนะครับ นี่นะ นี่ครับพอเช็ดไปแล้ว ก็จะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นฟิล์มกระจกด้านนะครับผม มันก็อาจจะ ไม่ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่ามันจะใสไหมนะครับผม แต่ก็สะอาดอยู่นะครับผม นี่นะ นี่นะครับ นี่ครับ ถือว่า โอเคนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ก็ภายในตัวกล่องเขานะครับ ก็จะมีทั้งหมด 100 ชิ้นนะครับผม 100 แผ่นนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใส่แว่นอยู่นะครับ ต้องการที่จะหา ตัวเช็ด เลนส์นะครับ หรือว่าสามารถเอาไปเช็ดหน้าจอมือถือได้นะครับผม ก็สามารถพก ใส่กระเป๋านะครับ สามารถเอามาเช็ดหน้าจอมือถือได้นะครับ หรือว่าเช็ดแว่นตาก็ได้นะครับผม ก็สามารถเช็ดได้หลายหลายหลายอย่างนะครับผม เพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าสนใจ ตัวแอลกอฮอล์เช็ดเลนส์แว่นนะครับ หรือว่าหน้าจอนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะครับผม ก็ผมก็จะบอกเพื่อนๆไว้อีกอย่างนะครับว่า ของทั้งหมดที่ผมเอามารีวิวนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ คือผมทำช่องรีวิวของนะครับ ต้องการที่จะมาบอกต่อกับเพื่อนๆนะครับ ว่าสิ่งที่ผมนำมารีวิวนั้นมันดีหรือเปล่านะครับผม ก็ของทุกชิ้นที่ผมนำมารีวิวนะครับ ผมก็ใช้เองนะครับผม นี่ผมก็ซื้อมาใช้นะครับ ผมก็เลยเอามาทำรีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันสะอาดจริงไหมนะครับ ของจาก Shopee มันจะดีหรือเปล่านะครับผมก็ผมได้สั่งมานะครับ ซึ่งเจ้าราคากล่องนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 50 กว่าบาทนะครับผม ถ้ารวมค่าขนส่งก็จะ ตกอยู่ราวๆไม่เกิน 100 บาทนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเอาให้เช็ด เลนส์นะครับ สำหรับ คนที่ไม่ต้องการที่จะพกสเปรย์ไปฉีดนะครับก็ สะดวกนะครับผมพกแค่ ตัว แบบเป็นซองไปแล้วก็แบบเป็นผ้านี่นะครับผม ก็สามารถ เช็ดทำความสะอาดได้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามไว้ให้กับช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยนะครับผมไว้มีของอะไรดีๆอีกผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับก็ลาไปก่อนครับ